สวัสดีครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬาจังหวัดลำปางครับ เกมไทยลีกสองครับแมตช์ที่สิบสองของฤดูกาลครับ หมายเลขยี่สิบอาตาเจสซี่ หมายเลขสามสิบสอง เอลิเวลโต ดาซิวา หมายเลขสามสิบหกชาติเวชสิงโต หมายเลขสี่สิบสี่คีรอนอ้อนชัยภูมิ
วสันต์สมานศิลป์นะครับในรายของเจ้าเจมส์วสันต์สมานศิลป์นั้น ได้สูญเสียคุณแม่ไปนะครับก็เลยติด ไปจัดการเรื่องธุระนะครับ จัดการเรื่องพิธีนะครับ ของคุณแม่ครับที่
โอ้โห
ได้เสียคุณแม่ไปครับ ก็ขอแสดงความเสียใจของกับเจ้าเจมส์ มีความเร็ว จะไปเอง มาถึงลวน โอ้โหมันตรงตัวครับลวนและลูกมันค่อนข้างโรยนะครับ คิมจูชาน คิมตักไปตัวนี้ครับ โอ้โหลวนสารโตดครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ ออกนำไปแล้วครับ เจ้าบ้านครับลำปาง เอฟ ซี ออกนำแพร่ยูไนเต็ด
ลำปางเอฟซี ออกนำ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขเก้าสิบเอ็ด ลวน
แพร่ยูไนเต็ด นี่ตรงกลางประตูโอ้โหมีความสูงครับเลโอได้ยิงสวนไปโอ้โห ยกมาครับแถวสองโอ้โห
โอ้โหน่ากลัวครับ
โอ้นึกว่าหายไปแล้วครับ
เพราะว่าทางด้าน
ได้ลุ้นเลยครับ เปิดของหมาตรงนี้อ้าวแล้วโอ้โห
โอ้โหครับผม
โอ้คนที่สกัดออกไปเนี่ยเป็นทีมเยือนครับ อาตาเจสซี่ครับมีความคล่องตัวตวัดได้สายโอ้โห
โอ้โหครับ
อ้าวครับ ผมจะอ่านแต่คอมเมนต์ที่ชมครับ เอาครับสู่ในเกมครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ ว้าว หมดเวลาครับในครึ่งเวลาแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันใน มาดูว่าในครึ่งเวลาหลังจะเป็นยังไงครับคิกออฟในครึ่งเวลาหลังกันแล้วครับ
ฝากมาตรงกลาง
คิมจูชานครับเท้าซ้าย โอ้โห
โอ้โห
คมมากครับ โอ้
เรียบร้อยครับโอ้สองศูนย์ไปเลยครับบุกอยู่เพลินๆนะครับแพร่ยูไนเต็ดนะ
สามประตูต่อศูนย์ จากหมายเลขสิบเก้าคิมจูชา
เรียกว่าก็
น
ของนรเศรษฐ์ อ้าวหมายใหม่ครับ ลำปางเอาแล้วปล่อยแล้วไม่ล้ำเลยครับไคโอ
ไคโอ โอ้โหจะยิงอยู่แล้วครับมีตัวมาสกัดแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับ
ยกตัดเข้าในแล้วยกมาตรงนี้แถวสองถึงด้วยครับคิมจูชาน
โอ้โห เป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วครับ
แล้ว แล้วล้ำหน้าน่าจะเป็นนรเศรษฐ์ครับ ปรเศษให้ตัดหลังมาช่องนี้สวยครับดูดบอลลงได้ดีครับ มาแล้วให้นี่น้ำหนักมันขาดไปนิดนึงแก้ไขมาลวนให้ซ้ายโอ้ โห โอ้แล้ว ทำชิ่งกับลวนซันโตสนะครับ กดซ้ายเข้าไปครับหนีมือผู้รักษาประตูเข้าเสาแรก
ลำปางเอฟซีนำเพิ่มเป็นสามประตูต่อศูนย์
ใน
top score ที่แปดประตูเท่ากันกับทางด้านชาตรีรัตนวงศ์ครับตอนนี้
แล้ว
โอ้โห เอาจนได้ครับแพร่ยูไนเต็ด
โอ้เดี๋ยวต้องมาดูคนทำประตูครับว่าน่าจะเป็นหมายเลข เอาแล้วกระชากลูกนี้มามีพื้นที่โอ้โห โอ้ได้ออกแรงเซฟจนได้ครับ ให้พานุพงษ์เอ็มบัปเป้โอ้โหวันนี้ยังไม่แม่นแต่ยังได้ครับกระชากมาก็ยาวไปครับ หลวงบอลมาได้ที่ชัดชัยและวุฒิศิลป์ครับ ป่อนวีด จบเกมครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เก็บสามแต้ม ไว้ได้ครับเจ้าบ้านอย่าง
ที่ลำปางเอฟซีครับ ชนะแพร่ยูไนเต็ดครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับ
ลำปาง